โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เรามาคุยเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ เพิ่มเงินออมในบัญชี เราก็ต่างรู้ดีนะคะว่าการเก็บเงินหรือการออมเงินอย่างสม่ำเสมอนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่เราทุกคนจะต้องพึงปฏิบัตินะคะ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสำหรับใครหลายๆคน ในขณะที่รายได้หรือเงินเดือนของเรามักจะไม่ค่อยเพิ่มเลยนะคะ แค่คงเดิมก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเพิ่มเงินออมได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อรายได้ของเรามันไม่ขยับเอาเสียเลย ถึงแม้ว่าการออมเงินมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำได้ยาก แต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ ในบทความนี้เขามี ห้า ขั้นตอนในการเพิ่มเงินออมในบัญชีของเราให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ วิธีที่หนึ่ง การทำรายรับรายจ่าย วิธีนี้เราพูดบ่อยแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เราควรทำกันทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครเริ่มทำตั้งแต่เนิ่นๆได้ ก็จะเป็นการฝึกนิสัยของเราในก่อนเริ่มต้น หรือเป็นการฝึกเบื้องต้นในการทำงานของเราก็ได้นะคะ เพราะว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก็คือการจดบันทึกรายได้และรายจ่ายในหนึ่งเดือนของเรา เราได้รู้ว่าณปัจจุบันนี้สภาพการเงินของเราเป็นยังไง การทำบัญชีหรือการจดทุกๆรายการที่เราทำการรับจ่าย อาจเป็นการจดแบบง่ายๆก็ได้นะคะ ตามสไตล์ของตัวเราเอง อาจจะแบ่งเป็นช่องด้านซ้าย ด้านขวา ก็เป็นด้านของค่าใช้จ่าย ก็จะมีหลายรายการ มีช่องยิบย่อยสักนิดนึง แนะนำนะคะ ให้แบ่งเป็นหมวดหมู่ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นมากๆ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นน้อย และค่าใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น เพื่อให้ง่ายต่อการเช็คลิสต์นะคะ ทำให้เราสามารถสังเกตเห็นนิสัยของตัวเองได้ว่า นิสัยทางการเงินที่ไม่ดีบางอย่างของตนเอง อยู่ใน checklist ข้อไหน จะได้แก้ไขปรับปรุง และติดตามการเงินในหมวดรายจ่ายที่จำเป็นน้อย หรือเรียกว่าเกินความจำเป็น กลับมาในเดือนต่อๆไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าล้างรถ ค่าซักรีด แม้กระทั่งค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต มือถือที่อาจจะสูงเกินไป รู้ไหมว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ก็เหมือนกับการตรวจสุขภาพทางการเงินของเราในขั้นต้นนะคะ จะได้มองเห็นสภาพพื้นฐานของเราเลยว่าเราใช้จ่ายอะไรที่มันเกินความจำเป็นมากไหมหรือเปล่า และบางรายจ่ายเราควรจะมีการประหยัดเก็บออม เราก็จะมีเงินเหลือได้นะคะ เพียงแค่นี้รายได้เท่าเดิม แต่ก็มีเงินออมเพิ่มขึ้นได้นะคะ วิธีที่สอง จัดการหนี้ ตรวจสอบหนี้ทั้งหมด แล้วก็ทำการเคลียร์หนี้ โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆก่อนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ให้มุ่งเน้นไปที่หนี้บริโภค หนี้จากบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด เพราะหนี้ส่วนนี้ จะเป็นหนี้ระยะสั้น เราสามารถทำได้ทันที โดยค่อยๆลดให้อยู่ในวงเงินที่จ่ายได้ตามกำหนด และไม่จ่ายแค่ขั้นต่ำนะคะ ควรจะจ่ายทั้งหมด ในทางที่ดี เราควรใช้บัตรเครดิตให้น้อยที่สุด การจัดการหนี้ส่วนนี้ให้สำเร็จ ไม่ใช่การนำเงินออมหรือหาเงินมาโปะ เพื่อปลดหนี้ แต่ควรเป็นการปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง หรือไลฟ์สไตล์บางอย่าง ควรนำใบแจ้งหนี้ของบัตรเครดิตที่รูดไว้มาตรวจดูนะคะว่ารูดไปกับสินค้าหรือร้านค้าประเภทไหน เป็นค่าเสื้อผ้า ค่าของใช้ ค่าอาหาร สำหรับรับประทานที่ร้าน ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยว แล้วนำมาปรับลดดูนะคะ อาจจะตั้งกฎบางข้อขึ้นมา เช่น ถ้าในรายการใบแจ้งหนี้มีรายการซื้อเสื้อผ้าใหม่แทบทุกเดือน อาจต้องตั้งกฎว่าจะไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เกินครั้งละหนึ่งชุด และจะไม่ซื้อในเดือนถัดไป และทำแบบนี้กับค่าใช้จ่ายอื่นๆในทำนองเดียวกันนะคะ การใช้วิธีนี้ก็จะเป็นการกดดันเราสักนิดนึง และเป็นการสร้างความท้าทายให้ตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งในบทความนี้เขาก็จะแนะนำวิธีการจัดการหนี้โดยการใช้บัตรเครดิตให้น้อยลงหรืองดใช้ไปเลยนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วในความเห็นของตัวเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะ เพราะบัตรเครดิตจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์อย่างมากเลย ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีและก็รู้จักใช้ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้บัตรเครดิตแล้วรูดอย่างเดียวโดยไม่รู้จักคิดซะก่อน แบบนี้ก็ไม่แนะนำให้มีบัตรเครดิตนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นหลักละกันค่ะ วิธีที่สาม เก็บออมทันที เมื่อเรามีรายได้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากเงินเดือน รายได้พิเศษต่างๆ โดยจัดสรรเงินออมให้พอเหมาะกับกระแสเงินสด และรายได้ประจำที่ได้รับ ให้ถือว่าเป็นเงินออม หรือมองเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะ ที่ต้องจ่ายเป็นอันดับแรก เราจะได้ทำการเก็บออมไว้ก่อน ให้มันมีความสำคัญพอๆกับค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ เราไม่ต้องออมมากนะคะเราจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องออมอย่างสม่ำเสมอ เริ่มต้นออมจากน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ เริ่มต้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะสัก หก เดือนเพิ่มทีก็ได้นะคะ หากมีรายได้พิเศษเข้ามาก็ให้เก็บเต็มจำนวน หรืออย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็จะดีไม่น้อยนะคะ เรียกว่าเราใช้เงินเท่ากับรายได้ของเงินเดือนเป็นหลัก และก็มีการเก็บออมโดยถือเป็นค่าใช้จ่าย เป็นทุกเดือนแบบนี้ จะได้มองดูเห็นมูลค่าของการออมในรูปของค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะคะ วิธีที่สี่ เลิกติดตาม ขายของออนไลน์ที่เราชื่นชอบและติดตามอยู่นะคะ เพจที่เราติดตามก็มักจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆ สินค้าโปรโมชั่นที่น่าสนใจ เมื่อเรารู้มันก็จะเป็นอุปสรรคต่อแผนการออมเงินของเรานะคะ แล้วก็มาติดตามเพจที่เกี่ยวกับการออมเงิน การลงทุน เคล็ดลับการออมเงินต่างๆ จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโฟกัสในเรื่องของการเก็บออมมากขึ้นนะคะ และวิธีสุดท้าย วิธีที่ห้า ตั้งบัญชีสำรอง เมื่อเริ่มมีเงินออมแล้วนะคะ แนะนำให้แยกเป็นบัญชีสำรองไว้จำนวนหนึ่ง เผื่อเหตุฉุกเฉินไว้ก่อนเลยนะคะ และถ้าเราไม่ใช่ข้าราชการหรือทำงานในบริษัทที่เปิดค่ารักษาพยาบาลได้เต็มจำนวนแล้วแล้วก็ ก็ควรทำประกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับการเก็บออมเงินของเราได้นะคะ แล้วที่เหลือค่อยนำไปลงทุนต่อยอดให้เพิ่มพูน โดยศึกษาเลือกช่องทางในการลงทุน ให้เหมาะกับเงินออมที่มีอยู่ แนะนำนะคะว่าให้เลือกลงทุนแบบสม่ำเสมอ และเป็นการสะสมไปเรื่อยๆ รู้ไหมคะว่าการออมเงินระยะเวลานานๆ และผลของการตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น เราจะเห็นระยะเวลาของการออมเงิน ว่ามีเงินเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ การมีบัญชีสำรอง นอกจากจะช่วยให้เราสบายใจแล้วนะคะ ยังทำให้การออมเงินของเราไม่สะดุดได้นะคะ จะได้เป็นไปตามแผนที่เราได้สร้างไว้ เพราะถ้าเหตุฉุกเฉินอะไร เราก็มีเงินก้อนหนึ่งที่เผื่อเหตุฉุกเฉินเอาไว้แล้ว ก็ควรจะมากพอสมควรนะคะ สักสามเดือน หกเดือน หรือจะเป็นหนึ่งปีก็ดีนะคะ เพื่อพอเอาไว้เป็นเบาะป้องกันรองภัยได้ค่ะ นั่นก็คือ ห้า ขั้นตอนในการเพิ่มบัญชีเงินออมของเรานะคะ วิธีที่หนึ่ง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ที่จริงรายรับนี่อาจจะมีไม่เยอะนะคะ แต่รายจ่ายนี่ต้องเก็บทุกรายการนะคะ วิธีที่สอง จัดการหนี้ โดยเคลียร์หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงออกไปก่อนนะคะ และการใช้บัตรเครดิตให้น้อยลงก็จะเป็นเรื่องที่ดีในการไม่ทำให้เรามือเติบนะคะ วิธีที่สาม เก็บออมเงินทันทีเมื่อเรามีรายได้เข้ามาทุกเดือนจากเงินเดือน ถ้าเป็นรายได้พิเศษก็เก็บเต็มจำนวนได้ก็ดีนะคะ วิธีที่สี่ เลิกติดตามเพจที่ขายของออนไลน์ที่ทำให้เราต้องเสียเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ติดตามเพจต่างๆที่ทำให้เราทำการออมเงินได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพจการเงิน การลงทุน เคล็ดลับการออมเงินต่างๆนะคะ และสุดท้ายวิธีที่ห้า การตั้งบัญชีสำรองเผื่อเหตุฉุกเฉิน จะสามเดือน หกเดือน หรือหนึ่งปีก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าเคล็ดลับของการเพิ่มบัญชีเงินออมของเราจะทำให้เรารู้จักคุณค่าของการเก็บออม และทำอย่างมีวินัยนะคะ คำว่าวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเรามีวินัยกับการเงินได้ เราก็สามารถที่จะสร้างวินัยกับเรื่องอื่นๆได้ไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ